วันนี้มารีวิว เครื่องปอกสายไฟนะคะ ทุกคนเครื่องปอกสายไฟแบบมือหมุนนะคะ แต่วันนี้เราใช้สว่านในการหมุนนะคะ ถอดด้ามหมุนออกนะคะ ขอดูน้ำหมุนหน่อยค่ะ เอาเป็นมือหมุนของเครื่องปอกสายไฟตัวนี้นะคะ อันนี้คือมือหมุนของเขาแต่เราถอดมือหมุนออกนะคะ เราใช้สว่านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ นี่ค่ะ ปอกสายไฟง่ายๆ กับเครื่องนี้เลยค่ะ ทุกคน ใครสนใจนะคะ กดดูที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะ กดลิงก์เดี๋ยวลิงก์พาไปที่แอป Shopee นะคะ แล้วใครสนใจก็กดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ
ง่ายสะดวก
ง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจดีมากค่ะ